สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะฮะเป็นในส่วนของกิจกรรม ฮูดแดงนะครับผมเป็นเสื้อนะครับเสื้อสีแดงพร้อมกับกางเกงแต่กางเกงนี้สวยจัดเลยนะครับผมในส่วนของโทเค็นนี้นะครับผมสามารถแลกในส่วนของชุด นี้ได้เลยครับนี่ ชุดหัวบาวันนะครับผมหรือว่าหัวจันทราเนาะเออเดี๋ยวนี้พี่ลองไปสุ่มดูนะครับผมว่ามันจะหมดสักกี่เพชรสำหรับกิจกรรมฮูดแดงนี้นะครับผมวัยรุ่นฮูดแดงเนาะเออดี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 นะครับผม คลิปนี้ก็พี่ขอสักห้าสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go ร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกมีทั้งเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือเติมผ่าน ไอ ดี Password และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผมต้องเพจ Cookie Land Shop หรือ ไลน์ ไอ ดี Cookie Land มีแอดนำหน้าด้วยนะครับโอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ exdgamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมฮูสแดงนะครับผม นี่นี่อันนี้นะเอออันนี้ปีกนกสีแดงเหรอ ใช่ปะ ใช่ปะอันนี้นะผม ในส่วนของกิจกรรมฮูสฮูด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 แดงเนาะอันนี้เลย นี่ เท่ปะ ฮูดแดงไม่มีแรงยิงมีทั้งไอซ์วอล ไอซ์วอลชุดแล้วก็ท่าเต้นนะครับผมท่าทางเนาะ เลยเดี๋ยวพี่ลองไปสุ่มกันดูนะครับผมแล้วก็นี่อันนี้มันมีขายนะ ไพ่ปากนี้เดี๋ยวเราลองไปดูในร้านกันดีกว่า แป๊บนึงพี่ขอดูในส่วนของไพ่ปากก่อนแฟชั่น เติร์ด เดี๋ยวนะ แฟชั่น มีปะปกติมันจะมีนะคุณดูนะ มันชอบเอามาขายเว้ย หรือว่ายังไม่มีวะ หน้ากากไอ้พวกนี้ส่วนมากจะมี ขอดูก่อนขอดูก่อน หรือไม่มีน่าจะไม่มีเนาะ เออแล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดนะครับผมก็คือหัวจันทราก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม การันตีแน่นอนนะครับอันนี้อันนี้คือน้องๆอย่าไปเอาออกมานะ เก็บไว้นะครับผมเพราะแบบโทเค็นก็สามารถนำมาแลกในส่วนของนี้ได้นะครับ แล้วก็ลูกแก้วนะครับผมลูกแก้วหินแปลงร่างนี่ก็สามารถแลกได้หนึ่ง โทเค็นเนาะเออ แล้วก็นี้หัวจันทราก็พิมพ์เขียวก็แลกได้หนึ่งอันแต่คือแนะนำอย่าเพิ่งแลกนะครับผม คือแนะนำอย่าเพิ่งแลกเนาะที่แบบพี่ไม่อยากให้แลกก่อนก็แบบกิจกรรมยังมาไม่ถึงนะครับผมเกมอาจจะแบบต้องเปลี่ยนในส่วนของโทเค็นได้นะครับผม แนะนำอย่าเพิ่งแลกเนาะเออรอยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วไม่ต้องรีบแลกหรอกนะครับ ไอ้พวกโทเค็นแบบนี้ไม่ต้องรีบแลกเนาะนี่นี่นี่ที่มีอยู่ลูกแก้วพวกนี้นะครับผมไม่ต้องรีบแลก แนะนำให้เอาพวกนี้ออกก่อน ไป ก็คือเอาง่ายๆสุ่มให้หมดตู้ก็ยังไงมันก็แบบคุ้มนะครับผมเพราะเราได้โทเค็นมานะครับ โทเค็นนี้ก็เมื่อเราแลกครบ เออสุ่มครบหกอันหกครั้งนะครับผมมันก็จะได้ทั้งหมดเออเป็นหกชิ้นเนาะแล้วก็บวกนี้เป็นอีกสี่นะครับผมก็จะกลายเป็นสิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะผมสิบอันเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้าหมอตู้ก็จะประมาณสักขอคิดก่อนเอ้ยมันไม่ได้แพงนี่หว่าคุณดู เก้าเพชร บวกสิบเก้าบวกสามเก้าบวกหกเก้าบวกร้อยศูนย์เก้าเนาะ แล้วก็ร้อยห้าสิบเก้านะผมสองร้อยสิบเก้าแล้วก็สองร้อยแปดสิบเก้านะผมตีเป็นเพชรก้อนหนึ่งเอ้ยเก้าร้อยสิบสองเพชรนะครับไม่ถึงพันเพชรไปเก้าเพชร คลิปนี้คือพี่เหมาตู้ไปเลยนะครับผมยังไงก็เหมาตู้เพราะจะเอาโทเค็นด้วยนะครับ ที่พี่ชอบมากเฮ้ยหมุนครั้งหน้าการันตีรางวัลใหญ่งั้นก็น่าจะเป็นในส่วนของชุดแน่นอนนะผม หมุนได้ชัวร์ไป ใช่ปะชุดปะ ทำไมมันให้แบบนี้คืออะไรวะงงวะ โหสวยนะไปฮะเก้าเก้า แล้วพี่ไปได้ดวงดีอะไรมาจากไหนวะมันคืออะไรวะงง ไปหกสิบเก้าครับผม หมอตู้ก็เก้าร้อยกว่าเพชรนะครับผมไม่ได้แพงมากเนาะไปสมยายาเป็นไรเจ้า โอเค เก้าสิบเก้า ไปเอาในส่วนของรองเท้ามาแล้วแล้วก็ชิ้นถัดมาก็ มาลุ้นกันว่าจะได้โทเค็นหรือว่าโทเค็นครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของกางเกงในราคาสองร้อยแปดสิบเก้าเพชรนะครับผม หมอตู้ไปก็ประมาณเก้าร้อยสิบกว่าเพชรกี่เพชรแล้วว่าจะไม่ได้ก็กดรับไปเลยครับผมในส่วนของโทเค็นเนาะ โทเค็นนี้สามารถนำไปแลกในส่วนของ หัวจันทราได้นะครับหรือว่าท่าทางเนาะ นี่ ตึ๊ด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  นี่ก็เป็นไอวอลนะครับผมแล้วก็ กล่องหน้ากากขาว แล้วก็ที่เหลือก็สามารถแลกในส่วนของ ชุดจันทรานะครับผม สามารถแลกในส่วนของชุดจันทราได้ ยังไม่ได้เดี๋ยวพี่จะมาแลกแลกให้หมดเลยพวกเนี้ย ไม่รู้ว่ามียังนะถ้ายังไม่มีก็น่าจะต้องแลกให้หมดแหละนะครับผม ไอชุดผู้หญิงนะชุดผู้หญิงก็ไม่ค่อยนิยมส่วนมากก็จะใส่ในส่วนของหัวขาวนี้นะครับผม ก็หัวฟ้าหัวฟ้าพี่ก็ยังไม่มี หัวนี่มีแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันละกันนะครับผมในวันที่สิบเอ็ดเนาะเออไปเดี๋ยวไปใส่ชุดกันดูว่ามันสวยเท่ขนาดไหนนะครับ บับบับบับ ผิดแล้ว อะไรวะ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะทรงผมมันไม่เกี่ยวอ่ะทรงผมมันไม่ได้อยู่ในนี้เหรอทำไมมัน พาไปเออทรงผมมันไม่ได้อยู่ในนี้ว่ะ เทว่าคุณดู
Time to slice and dice.
โอเคนะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็วันที่สิบเอ็ดใครที่รอในส่วนของหัวจันทรานะผมก็คือหัวนี้เลยหัวหัวขาวนี่ที่ที่หัวแมลงวันนี้ เอ้ยหัวแมลงวันที่ไหนหัวแมลงสาบนะครับ
Time to slice and dice.
รอเลยนะครับผมสำหรับเซตจะหัวจันทรานะผม ว่ามาในรูปแบบไหนก็ต้องรอลุ้นดูนะฮะ โอเคถ้าใคร ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ
Time to slice and dice.
ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
See you again tomorrow
Time to slice and dice.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ นึกว่าจะไม่มีกิจกรรมแล้ววันนี้เออเข้ามาก็โปเชะมีก็เลยมาทำให้น้องๆนะครับ ไป